คำถามข้อนี้นะครับครูทอมจะถามเกี่ยวกับตัวย่อครับผม
ครูทอมครับอย่าถามยากๆนะครับ
ครับ ทำไมล่ะครับ
เพราะผมอะกลัวไปหยิบผิดอีกอะครับ
อ๋อกลัวจะไปหยิบของมาผิดอีกแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าคำถามของเราไม่ยากเลย นี่ คำนี้นะครับคำถามถามง่ายๆครับคำว่าเฉพาะกิจใช้ตัวย่อว่าอะไร
ระหว่างชอจุดหรือชอกอจุดครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา
เป็นตัวสออย่างเดียวมั้ง
ชอตัวเดียว
ตัวเดียว สอตัวเดียว
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ข้อหนึ่งครับ
สอตัวคนหนึ่งครับสอตัวเดียว
ข้อ 1 คือ
สอตัวเดียว
ชอตัวเดียวครับ
ชอตัวเดียวชอจุดทำไมถึงตอบชอจุดครับ
ถ้าเกิดข้อสองชอกอจุดมันจะเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อยเหมือนกับ
ฉกของ
ชะกิดชะกิดมันจะติดกันมันไม่มีช่องว่างครับเว้น
อ๋อมันดูชะกิดชะกิดแต่นี่มันมาจากเฉพาะกิจนะชอก็มาจากเฉพาะกอก็มาจากกิจก็ได้นะครับเนี่ยมั่นใจไหมครับเนี่ย
ไม่มั่นใจครับ
ไม่มั่นใจเลยอ้าวข้อนี้มั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
70ครับ
70ทีมฮอนกฮูกครับถ้าทีมฮอนกฮูกตอบฮอนกฮูกจะตอบว่า
ข้อสองครับ
ข้อ2ชอกอจุดทำไมถึงจะตอบชอกอจุดครับ
น่าจะเดา
เดาน่าจะเดาด้วยนะไม่ใช่เดาน่าจะเดานะครับอ้าวแล้วกองเชียร์คิดว่าคำว่าเฉพาะกิจเนี่ยตัวย่อคือชอจุดหรือชอกอจุด
ชอกอจุด
ใครตอบชอกอจุดยกมือนี่ใครตอบชอจุดยกมือนี่จะชอหรือชอกอกันแน่นะครับข้อนี้นะครับตอบมาแล้วว่าคำว่าเฉพาะกิจตัวย่อคือชอจุดคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ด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  และคำตอบข้อนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ดนะครับคำตอบคือชอกอจุดนั่นเองนะครับคำว่าเฉพาะกิจต้องใช้ว่าชอกอจุดนะครับคำนี้เนี่ยนะครับเรามักจะใช้ในแวดวงของทหารตำรวจนะครับ